สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาท่าน เอาข้าวขึ้นเล้าพอดีนะครับ สำหรับในส่วนของ ไฮ่นี้ ให้กกบกนะครับเกี่ยวแล้วนะครับ บักใดว่าใส่เสียใส่เสียไอ้ไหนจะเข้า สิท้ายคลิป ไอ้สิเอาลงเพจว่าได้ <laughs> สิพามาเบิ่งหลานเก็บเขา <laughs> หัวทันอยู่ตัวนี้ อ่ะมันเนี่ยมันบ่แห้งคือมันเปียก มันเปียกตี
แม่น มันใส่คือแบบ นิดหน่อยหนึ่ง
เอามันใส่แยกถุงไอ้นะเพียง
เลย
อันที่มันเปียกนี่
โอเคครับ
ครับแยกไว้ ตั้งหมู่ก็ได้ ห้าเทียให้พ่อใหญ่ไป เปิดถุงอยู่พุ่น สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพอดีครับ เอาหลานมาเขาคือเราพอดีครับ
นี่สักครู่
ได้จักถุงละอำ
สิบถุง
อ้าวปีนี้คือได้หน่อยแท้ ปกติสิได้ยี่สิบ สามสิบถุง ไอ้ดำห้างโพติอาม
ปีได้ถุงกัน
พี่กายบ่แม่นได้สามสิบอยู่ กินบ่เบิดดอก
เจ้าแล้วสัญญาวะ
อันนี้ข้าวเจ้า
เขาเจ้าเขาค้าง
นี่ละทางนี้เอาไปน้ำแน่นี่ สิทธิ์มันไปใส่หมูเนี่ย ครับ บ่ได้เฮ็ดเด้อครับต้องให้หลานเฮ็ด เจ้าของตื่นมาพอดีเป็น ฝามันเป็นครึมๆ ให้นี่ละครับ เกิดแล้วเสือกแดงมาให้บ่อามเหมือนกัน
บ่ไม่เจอตอบ
นี่จะตอก หายังไม้มา พอมันสิมียุบสองถุงหรือสามถุงนี่แหละมัน ติดสุ่มๆจังหน่อย
เออ
เอาเอาแยกหมู่ไว้ทาน
อยู่ทางใต้
ไปสีก็ได้
มันแห้งดอกซ้ำนั่น
อืม
บ่เป็นหยังดอก อยู่ใต้ๆพอเตะพอ
ดำห้างปกติมันคือได้หน่อยก็ทุกปี
ว้ายปีนี้ตัวนี้ปีกายไม่ได้ตัว
เอาบ่ ปีกายมันได้จักถุง
กายได้ เข้าถุงสิบถุงตัว
เอาบ่
อืม ปีกายได้เที่ยว
ปี ปีนี้ได้หลายตี
จากกันแค่นั้นจากนี้ไปนี่มันมันตาย
โอ้มันเป็นนั่น บ่มันตาย
อืม
ปีนี้ได้หลายก็เข้าตี
อืม
โอ้ ได้จักถุง
หลายมันบ่ได้มัน ตาย
อ๋อไอ้ว่ามันแต่สิบ่ทันฝนไหม ทันฝนอยู่ตัวนี้ ยี่สิบสี่ถุงแต่อำ
ใช่นับ
นี่สิบห้า ในยี่สิบสี่ครับประมาณยี่สิบประมาณยี่สิบสี่ถุง
ไม่ช้าเลี้ยงมาลูก ให้ช้าเลี้ยงไป
ถอยซาเล้งมาละ ได้ยี่สิบสามยี่สิบสี่ถุง
ไอ้ยักษ์สองก่อน
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
อืมให้อยู่ หลายปีกายไอ้จักสิบกว่าถุงตัว
อืม
ตายไปว่าเหยียบว่า
อันนี้มันบ่ตายเนาะอันนี้มันงาม
เออนี่มันงาม อุ่มกายอยู่แล้ววะเขาพันหนึ่ง
อืม